เหรียญ 10 รัชกาลที่ 9 ปี พ.ศ. 2534 หลายท่านยังไม่รู้ราคา วันนี้ช่องบรบือรักเหรียญจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวจากทางช่องด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องนะครับ สวัสดี FC ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่ คลิปนี้นะครับก็มี FC ได้สอบถามมาว่าเหรียญ 10 บาท 2 สีปี 2534 นะครับ ช่องบรบือรักเหรียญรับซื้อเท่าไหร่ รับซื้อยังไง รับซื้อกี่บาทนะครับ FC วันนี้นะครับในคลิปนี้นะครับมานะครับรับฟังข้อมูลข่าวสารกันนะครับ FC ครับ ก่อนอื่นนะครับเหรียญ 10 บาทนะครับ 2 สีปีนี้นะครับ FC ปี 2534 เนี่ยต้องบอกว่านะครับ FC เป็นเหรียญที่นะครับมีความพิเศษและก็มีเสน่ห์ด้วยครับ FC มีเสน่ห์เพราะอะไรนะครับทำไมผมถึงบอกแบบนั้น FC ครับเหรียญ 10 บาทปี 34 เนี่ยครับ FC ครับนักสะสมนะครับที่อยู่ในกลุ่มแม้กระทั่งสภาพผ่านใช้หรือไม่ผ่านใช้เองนะครับได้รับความนิยมนะครับจากกลุ่มนักสะสมนะครับซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับด้วยนะครับในกลุ่มซื้อขายเหรียญนะครับเป็นอย่างมาก FC ครับเราไปทราบจำนวนการผลิตกันนะครับการผลิต FC ครับอยู่ที่ 1,300,000 นะครับ FC 80,650 เหรียญนะครับถ้าสภาพไม่ผ่านใช้นะครับคู่มือนะครับระบุว่านะครับเล่นกันสูงมากถึงนะครับ550 บาทนะครับ FC นี่คือราคานะครับสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานครับ FC แต่ที่ FC เห็นอยู่ในนะครับคลิปนี้ก็คือนะครับสภาพที่ผ่านการใช้งานมานะครับด้านซ้ายของเหรียญนะครับ FC สภาพนะครับชำรุดแล้วก็สึกครับ FC นะครับผมชำรุดแล้วก็สึก FC ครับถ้าสภาพนะครับปกติทั่วไปนะครับสภาพที่นะครับผ่านใช้งานมานะครับแต่ถ้าเป็นสภาพแบบนี้ครับผมนะครับเนี่ยสภาพแบบนี้ครับไม่มีรอยอะไรนะครับ FC ผมซื้อเหรียญละ15 บาทครับ FC เหรียญละ15 บาทนะครับเหรียญละ15 บาทนะครับ FC เหรียญ10 บาทปี 33ขออภัยครับเหรียญ10 บาทปี 2534 นะครับถ้าเป็นสภาพนี้ครับ FC นะครับขอบอกว่านะครับช่องบรบือรักเหรียญนะครับให้แลกได้เพียง 10 บาทเท่านั้นครับ FC ครับเพราะว่านะครับ FC ครับราคานะครับในสภาพเหรียญทั่วไปนะครับช่องก็รับซื้อให้เหรียญละ15 บาทนะครับ FC ครับแต่ถ้าสภาพสวยๆล่ะนะครับสภาพสวยๆไม่ผ่านใช้ครับ FC เหมือนที่นะครับอยู่ในเหรียญนี้ครับ FC นี่นะครับผมเนี่ยครับเนี่ยเหรียญนี้คือเหรียญ UNC ครับ FC ครับซึ่งผมได้แกะออกจากตลับนะครับ FC นะครับก็ถ้าเป็นเหรียญนี้ครับ FC ราคาประเมินนะครับถ้าไม่ผ่านใช้นะครับจริงๆครับ FC เอามาส่องดูแล้วนะครับไม่มีคราบนิ้วมือนะครับไม่มีร่องรอยนะครับบนเหรียญทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ FC ก็ประเมินให้นะครับ FC ครับสภาพ UNC ครับ FC ครับประเมินให้ที่หลักร้อยครับ FC นะครับรับประเมินขั้นต่ำครับเริ่มต้นที่100 บาทขึ้นไปครับ FC ขึ้นไปนะครับ FC ครับผมขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยครับ FC ครับผมนะครับขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญด้วยนะครับ FC ครับผมนี่ครับผมนะครับรับประเมินนะครับสภาพผ่านใช้นะครับแบบนี้นะครับและก็สภาพไม่ผ่านใช้แบบนี้ และก็ FC ครับอีกรูปแบบหนึ่งที่ช่องรับประเมินครับ FC คือนะครับที่อยู่ในแผงเหรียญครับ FC นี่ครับผมที่อยู่ในแผงเหรียญครับ FC นะครับนี่ครับเนี่ยแผงเหรียญกระสาบปี 2534 ครับ FC นี่ครับผมนี่ครับ ซึ่งนะครับมีนะครับเหรียญ10 บาทนะครับปี 2534 นะครับ FC นี่ครับเนี่ยอยู่ในแผงเหรียญด้วยครับ FC ถ้าสภาพนะครับแบบนี้ครับรับประเมินทั้งแผงครับ FC เริ่มต้นที่นะครับรับประเมินทั้งแผงเริ่มต้นที่ราคานะครับ400 บาทถึง 600 บาทครับ FC นี่นะครับผมนะครับรับประเมินนะครับ FC ครับซึ่งแผงเหรียญนะครับปี 34 นี้จะมีตัวติดก็คือ1ครับเหรียญ10 บาทปี 2534 ครับ FC นี่แหละครับและก็2นะครับเหรียญ50 สตางค์ปี 2534 ครับ FC นี่นะครับเป็นแผงเหรียญที่มีอุปกรณ์ครบครับ FC แผงเหรียญปีนี้ครับจะไม่มีเชือกครับ FC นะครับและก็เป็นแผงเหรียญที่ได้รับความนิยมจากนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มนะครับนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มนะครับ FC สภาพแผงเหรียญนี้นะครับเล่นหากันนะครับ FC ครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับต้องการสอบถามข้อมูลด้านไหนเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์นะครับเดี๋ยวผมขึ้น QR code ให้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ FC พบกันนะครับอีกสักพักในไลฟ์สดนะครับ